สวัสดีครับ ผมบุญเนียนจันทวงศ์ที่ปรึกษางานบริการบริษัทพระราม7ฮอนด้าคาร์จำกัด วันนี้ผมจะมาให้คำแนะนำสำหรับท่านลูกค้าที่ได้รับจดหมาย ให้นำรถเข้ามาเปลี่ยนชุดสร้างแรงดันปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงกันนะครับ สำหรับท่านที่ได้รับจดหมายที่ทางบริษัท Honda Automobile จำกัดส่งให้หรือท่านที่มีรถยนต์ Honda ที่อยู่ในรุ่นปี 2018 ถึง 2020 ให้นำรถเข้ามารับการเปลี่ยนอะไหล่ตัวใหม่ ทางท่านอาจจะสงสัยว่าอะไหล่ตัวที่เปลี่ยนหน้าตาเป็นยังไง ตัวเก่าตัวใหม่เป็นแบบไหน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มาดูอะไหล่ตัวอย่างกันนะครับ อันนี้เป็นอะไหล่ตัวใหม่นะครับ ก็จะมีชุดโอลิงนะครับ แล้วก็ชุดสายไฟนะครับ ส่วนอันนี้เป็นตัวชุดปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ตัวนี้มีหน้าที่ทำการดูดน้ำมันเชื้อเพลิงจากถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ส่งไปยังห้องเผาไหม้นะครับ ส่วนอะไหล่ตัวนี้เป็นตัวเก่านะครับ ที่ถูกถอดออกนะครับ ผ่านมานะครับ เป็นอะไหล่ตัวอย่างที่ผมนำมาให้ชมกันนะครับ ส่วนลูกค้าคนไหนที่มีข้อสงสัย หรือต้องการตรวจสอบว่าอยู่ในกลุ่มที่ได้รับการเปลี่ยนหรือไม่นะครับ สามารถโทรมาตรวจสอบที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ เพื่อความสะดวกและรวดเร็วนะครับ แนะนำลูกค้านัดหมายล่วงหน้านะครับ เพื่อมารับการเปลี่ยนอะไหล่ ตัวที่แจ้งนะครับ พระราม7ฮอนด้าคาร์จำกัดพร้อมมอบบริการที่ดีด้วยใจขอบคุณครับ